โอ้
บ่ปอบ่นี่
บ่ปอผู้นี้น่ะ
อ๋อเด้อ
แม่นน่ะวะ
บ่ปอได้เจ้าเนาะ
แม่น
อืมมื้อนี้กินข้าวแล้วมื้อนี้
กินแล้ว
กินแล้ว กินข้าวแล้วไปหาเห็ด
พี่นะมานั่งพี่นะจะถามนี่เนาะ
แม่นไหมเอานั่ง
ลงนั่งลง ที่เจอมื้อนี้บ่คาดคิดว่าจะได้เจอบ่ปอ
เรามาแต่หาเห็ด ไปผู้เดียวติบ่รันบ่ได้ไปบ่
แสดงว่าเจ้าบ่ได้พักผ่อนมื้อนี้ เนาะ
มาแต่หาเห็ดพี่น้องเอ้ย
นุ่งแล้วบ่เสื้อใหม่วานนี่บ่ว่าซื้อให้
อืม
นั่งทานในนงอยู่
ประหยัดไว้บ่ ประหยัดไว้นุ่งไปงานบ่ ไป แต่เช้าพุ่นบ่นี่ไป แต่เช้าพุ่นบ่ นี่นะเฮ็ด
เนี่ยแต่เช้าแล้ว
อืม
เออเฮ็ด
หาหากอันกินได้ข้าวมื้อนี้จังไป สบายดีเนาะพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุขคนพี่น้องเนาะว่าจะมองสบอนว่าจะเป็นพี่น้องทางฝั่งลาว ครับสวัสดีพี่น้องทางฝั่งไทยคนหนึ่งพอๆช่อง YouTube ของว่าเป็นใจใจกันด้วยพี่น้องเนาะอีกคือเก่าคือเดิมพี่น้องเอ้ยเห็นทั้งบ่าวปอน้องบ่าวลั่นเปิดมาแต่หาเฮ็ดก็ได้เอิ้นเพิ่นมานั่งอยู่นี่พี่น้องไปเบิ่งไปชมกันพี่น้องไป
ได้เฮ็ดบ่ เบิ่ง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 อย่าพาไป
มาพี่มาพี่ ขายบ่ฮะ ขายบ่
เฮ็ดนี่นั่นนะ
เฮ็ดหยังน่ะ
เฮ็ดเฮ็ดยังเฮ็ดข้าวกับเฮ็ด
เฮ็ดคา เอาชุมเจ้าจะเอาไปแบบไรเฮ็ดกินบ่
กินนะแกง
อ๋อจะเอาเมื่อแกงกิน อืม
แสดงว่าเจ้าไปหาเฮ็ดไปกับไผแน่นี่น้องนี่บ่ได้ไปบ่
ไปผู้เดียวบ่
ผู้เดียว
อ๋อ
โอ้
บ่ปอบ่นี่
บ่ปอผู้นี้น่ะ
อ๋อเด้อ
แม่นน่ะวะ
บ่ปอได้เจ้าเนาะ
แม่น
อืม มื้อนี้กินข้าวแล้วมื้อนี้
กินแล้ว
กินแล้ว กินข้าวแล้วไปหาเฮ็ด
พี่นะมานั่งพี่นะจะถามนี่เนาะ
แม่นไหมเอานั่ง
ลงนั่งลง ที่เจอมื้อนี้บ่คาดคิดว่าจะได้เจอบ่ปอ
เรามาแต่หาเฮ็ด ไปผู้เดียวติ บ่รันบ่ได้ไปบ่
แสดงว่าเจ้าบ่ได้พักผ่อนมื้อนี้ เนาะ
มาแต่หาเฮ็ดพี่น้องเอ้ย
นุ่งแล้วบ่เสื้อใหม่วานนี่บ่ว่าซื้อให้
อืม
นั่งทานในนงอยู่
ประหยัดไว้บ่ ประหยัดไว้นุ่งไปงานบ่ ไป แต่เช้าพุ่นบ่นี่ไป แต่เช้าพุ่นบ่ นี่นะเฮ็ด
เนี่ยแต่เช้าแล้ว
อืม
เออเฮ็ด
หาหากอันกินได้ข้าวมื้อนี้จังไปหาเฮ็ดเนาะ เห็นว่าเราอยากกินข้าวกินหยังนะตุได้ถามเบิ่ง
ข่อยว่านี่เฮ็ดอันนี้แกงแซ่บอยู่ได้เฮ็ดอันนี้จะไปหาทางใดละป่าทางพุ่นบ่แถมห้อยทางพุ่น
ทางพูดเลย
เออ ถือว่าดูอยู่ได้นี่เนาะ
แม่นๆไปอยู่หาอยู่หากินเนาะ
หูจักหาอยู่ได้นี่ หาอยู่
เจ้าว่าจะมาขายให้เราบ่ตัวนั่นแหละ
นี่นะ
เออ
เอาเมื่อแกงมาแล้ว
เออเรามาทางพูดนะแวะนั่งอยู่นี้
เจ้าไปดังทำไงบ่
แม่น
เออ นี่ล่ะพี่น้องเอ้ยน่าช่วยเหลือน้องๆเพิ่นเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนแปลง
เปลี่ยนแปลงตัวเอง
บ่เวียงชัยเนาะ
เนาะ รู้จักเปลี่ยนแปลงตัวเองมันก็ เอฟซีหลายๆคนเพิ่นก็อ่าช่วยเหลือพี่น้องเอ้ย
น่าช่วยเหลือ เมื่อวานนี่นะบ่าวปอนะนอน เปลี่ยน มีเถื่อนอนมีเถื่อบ่นอนล่ะคน
อืม
เป็นได้นอนรับคักบ่คืนนี้ หรือฮ้อน
อืม
ฮ้อน
แล้วยังบ่ได้มีพัดลมบ่
นี่ละ โดยนี่ละบ่าวบอสจังสิซื้อพัดลมให้นะ
อืม
รอเตียงแล้วก่อน
โอ้ให้เตียงแล้วซื้อพัดลมให้อีก
อยากได้อยู่บ่พัดลม
ตอนนี้ ตอน
ใน
เออ
บันไดนะ
อยากได้บัดหน้า
อืม
อืมอืมอืม
อันนี้เราเอาเตียงก่อน
แม่นเพื่อเอาเพื่อเอามาตั้งนอนนอนไผบ่อนไผบ่อนมันเด้บ่เวียง
ให้ อืม
บ่นอนพร้อม
เอาเตียงแล้วจังเอาพัดลมน้ำหลัง
โดยโดย ว่าแต่เพิ่นบ่หาเฮ็ดที่แท้เพิ่นให้ฮู้จักหาเนาะหั่นน่ะเนาะ
<laughs>
หาเฮ็ดก็เป็น
อ่าหากบ่ได้มีบ่เฮ็ดแนวเบื่อหาจักหน่อยจะเก็บไปตัวที่
ให้เคยจะ
ปืดเบิ่งอยู่หาเว้าดิ
เคยกินบ่
เฮ้ยแล้ว
เออเราว่าบ่เคยกินอย่าไปกินนะมันเบื่อเด้
อืม เฮ็ดช่วงนี้แฮ่งออกลายแบบ เออเห็ดขาวเนาะเห็ดขาวเห็ดดินเนาะ เห็ดดินบ่เว้าดิ
แม่น
เห็นน่ะ
ดิน
ขาวนี่
กินได้อยู่นี่
กินได้กินได้เห็ดเพาะก็มี
กินได้กินได้ อืม
กินได้อยู่เห็ดแบบนี้
โอ้กินได้กินได้
แกงใส่ส้มเนาะ อืมคักละคักละ
เอ้าเกลือเป็นนัวเป็นชื่อให้ได้ซะ
มีบ่หมูเกือบเนาะ
มีนัวมีแล้ว
โอ้มีแล้ว เมื่อนี่คือว่าแกงได้เลย
แม่นเอาไปขามอ่อนใส่
นี่
หรือว่าแกงเฮืองๆเติบได้นี่นะเพราะมันเป็นเห็ดรวมได้บ่เวียง
เนาะ
มันมันแบบมีตัวเทิงสุกไว้แน่บ่สุกไว้แน่เฮาก็แกงเฮิงไว้ก่อน
อืม
กินกับหยังข้าวมื้อเช้านี่ ไข่บ่ เบิดแล้วบ่ไข่แผงหนึงวานนี่
ไข่ยังนะ
ไข่ หาเด้ถือว่าน้องๆเพิ่นฮู้จักประหยัดได้กินได้นี่
ยัง
เอ้า จะเป็นหยังน่ะมือเจ้าน่ะ ตำไม้บ่
มีมี ไม่ที่
เออนั่นแหละเวลาเฮาจิ้มเฮ็ดจิ้มหยังเนาะ ต้องระวังระมัดระวัง
อืม
จิ้มเฮ็ดจิ้มหยังนะ
เจ้าจิ้มเฮ็ดบ่
เออทิมไม่
ไม่ตำ
อืม
โอ้มีตำ
อืมอืมมีดตำนั่นน่ะจิ้มตำไม้เดี๋ยวมันบาดมือเจ้าของบัด โอ้
ถือว่าอันนั้นอลีบ่าวปอปอนี่เราเป็นคนดูผู้หนึ่งเลยนี่
รู้จักไปหาเฮ็ดหาหยังเนาะ
แม่นคนธรรมดาไม่ได้เป็นนะเจ้าเป็นบ่บ่เวียงหาเฮ็ดแบบนี้
บ่จักความเอาข่อยเฮ็ดรวมนี่ย้านเบื่อ
แม่น คันนั้นลูกเมียไปหานี่สิกินน้ำอยู่เนาะแต่ว่า
เพิ่นเพิ่นรู้จักเด้
นี่เพิ่นเคยไปหาเจ้าเคยไปหาบ่ตะกี้กัน
หาก็ไปว่านี่หาก็ไป
เช้านี้
นี่เออ้
โอ
อืม
นี่แหละพี่น้องเลยชีวิต อ่ากลับไปวานนี้
พวกน้องๆพวกง่ายๆน่ะเพิ่นตื่นนะบ่ เขาบ่รัน
อืมยังบ่ฮู้ยัง
จะโอ้เพิ่นไปแต่เช้า
เจ้าไปก็แต่เช้าพุทธ อ๋อ
เราไปแต่เช้าเด้
เราไปแต่เช้าพุทธเนาะ
แม่น ไปเว้าอยู่คนเฮาถ้ามีโอกาสแล้วคว้าโอกาสไว้ก็ดี
แม่นๆมีแต่ปรับปรุงตัวเองมายังก็ ผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นก็ยื่นมือเข้ามาช่วยได้มีเตียงมีบ่อนอยู่บ่อนนอนบ่ นั่นพะดอกพะลมมายังจับดีเนาะบ่บอดชื่อไม่กอไม่กวดเข้าไปให้ก็ พากันกวดกันเมี้ยนกันหยังจับดี
ต่อไป
ขาดแต่ว่า น้ำนะชุมเรายังบ่มีเดี๋ยวนี้ยังหาขอน้ำหมูอยู่น้ำเนาะ น้ำน้ำกินเนาะ ยังหาเอาน้ำหมูมาใช้อยู่
ลางเทื่อแบบผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นเบิ่งเห็นอนาคตต่อไปเพิ่นชื่อใดให้ก็มีได้น้ำ
น้ำกอกแล้ว
ก็มีละ
น้ำเราเจาะแล้ว
แม่น
แต่ว่า เดี๋ยวนี้นั้นขาดแต่ว่าไหลลง
แม่น
เออ ขาดแต่ว่าใส่ไหลชื่อ อืม น้ำกินน้ำอย่างน้ำนั่นน้ำนี่ นี่เรียบร้อยพี่น้องเลยเนาะขาดแต่ว่า ใส่ไหลลง
เนาะ
โอ้บ่จอยรุ่นนั้น ชื่ออัน มังหุงมาตำบ่จอยมื้อนี้
เพิ่นหาเฮ็ดมาเนาะ
แม่น มาแต่หาเฮ็ดพี่น้องเลย
บ้านนี่ให้เงินผู้ละแสนไปซื้อเบิดแล้วบ่ ซื้อแนวกินเบิดแล้วบ่
กินหมดแล้ว
โอ้เราซื้อแนวกินแนวอยากเบิดแล้ว
อืม
น้ำจอกน้ำเย็นเบิดแล้วเนาะมันร้อนเนาะ อากาศร้อนเนาะ
การฮ้อนคือบ่แนะ
อืม เราไปนอนเลยเนาะ ฟ้าวอยู่บ่นี่ ฟ้าวเมื่ออยู่บ่
บ่ฟ้าวดอกเนาะ เอาสบายดีสบายดี
<laughs> เราอยากแกงเฮ็ดเด้เราจะไปหาแกงเฮ็ด
โอ้
<laughs>
เอาพอแพทย์ถามเลยเจ้าบ่ที่เฮ็ดช่อยน้องเพิ่นบ่
โอ้กะมุ่นแล้วเพื่อพอแผนเมื่อบ่แรง
เราจะเอาเมื่อแกง
เราสิเมื่อแกงเองบ่
แม่น
ไปหาเช้านี้บ่นี่ อ่าติดตัวหมานเติบเนาะ
ชื่อช่วยบ่
บ่แกงบ่
บ่แกงแล้วก็จะชื่อ
โอ้มันบ่มุ่นบ่แหละเพื่อเมื่อมื้อแรงพุ่น เบิ่งเฮ็ดเจ้าน่ะน่ะ
เอาไว้คักแล้ว
เออตัวไปหากับไผนี่ ไปผู้เดียวเลย บ่ญาติเจ้าเนาะ เอามือถึงยังอะน่ะ ถึงมีด
<laughs>
เป็นตาย้านแท้ ลงมันบาดเนาะ
คำเจ้าขายเจ้าจะขายเท่าไรอันนี้นะ
เออท่าเลยนะ
ฮะ
ท่าเลยนะ แล้วจะบ่าวอ้ายนะ
อ๋อแล้วแต่ทาน
เดี๋ยว
แล้วแต่เจ้า
แล้วแต่
บอกง่ายๆว่าแล้วแต่ชุมเฮาสิให้แล้วแต่อ้ายสิให้แล้วแต่ท่านนะ
แม่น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 
อืม
คือว่าเราเป็นคนที่ว่ามีความคิดความอ่านได้นี่เนาะ
แม่นแม่น
บางคนเว้าราคาเอาโลดก็มี
อืมเอาแม่พอแพะ
แผนบ่ได้เอาดอก
บ่โอ้
นี่พี่น้องเอ้ยเนาะ
ไว้ให้เพิ่นมื้อแกงแล้วจึงเข้าไปหาน้องเพิ่นอยู่มื้อนี้ฮะ เพิ่นมื้อแกงกับอันอ้ายกับน้องเพิ่น
แม่น
อ้ายน้องเพิ่นถ่ากินอยู่ ว่า
ว่า
เรา
ว่าเราไปหาเนาะ ว่าเราไปหาแล้ว
ไปแต่เช้าเพิ่นนั่นนี่พ่อแพทย์หาเป็นบ่เฮ็ดแบบนี้
เป็นอยู่เขายันบ่มาน เรายังหาหมานเนาะ
ไปจังมึงบ่ไปแต่คืนนี้บ่
ฮะ
ไปที่เช้านี้
โอ้
หมูหาโมงกันเนาะ
บ้านข่อยเขาเยื่องเอาได้เห็ด น้องแพทย์เด้
เรามีโคมบ่มีอยู่บ่โคม บ่มีอ่าคำเรามีไผโคมไผหยังเราก็เยื้องน่ะเนาะบ่จ้อย บ่จ้อยตัดผมนี้ให้หมู่ท่านะ โอ้ยท่าหมู่ท่าเป็นเทิงเพิง
แม่นบ่
แม่นเพิ่นตัดผม ตัวมีแต่ว่าอยู่ชนูตลอดบ่จ้อยน่ะ
เชโนเนาะ
เชโนบ่
ก็เราอยู่เชโนเด้อตัดผมอยู่เชโนว่าเอ็นได้ซะ
อืม
พ่อแพทย์
ฮะ
ถามน้องเพิ่นดูเพิ่นกินข้าวกับหยังน่ะ
กินข้าวกับหยัง
แต่ผมให้ในเวียดบ่
นั่นนั่น
ฮะ กินกับอัน
มีเช้านี่นะ
แม่น อันนี้กินบ่ บังมี่
อืม
โอ้
เข้ากับมังมี่
กินข้าวกับบังมี่
อ๋อ ไผซื้อมังมี่ให้ มีเอานำเขาเจ้าบ่เขาเจ้าให้บ่
เพิ่นเนาะเพิ่นให้เนาะ
แต่เราซื้อเองแล้วเราได้เงินแสนหนึ่งได้วัน
เออ
เองเนาะ แต่ผมมีเงินเลยไปซื้อเอง น้องน้องของเงิน
บ่จะร้าน
บ่าวจรันเนาะ แล้วซื้อจากไหนนี่
น้องป๋อ
น้องปอบ่ โอ้จะมีน้องอีกบ่
นี่นะ
ซื้อจากไหน
แป้งคนนั้นน่ะ
หาเทียนตัวจริงนะพี่น้องเลย
เจ้าบ่เห็นบ่ เจ้าเป็น เอฟ ซี บ่
ติดตามเห็นแต่น้ำมันบ่าวบอสเบาลิหาเทียนตัวจริงของแผ่นก็ได้ อ๋อตกเนาะ
ถือว่าเฮงได้เจ้าได้เห็นเพิ่นไหม
เฮงบ่
แม่นปกติเรามักพักผ่อนนะ
แม่นบ่
นี่มื้อนี้เราเพิ่นลุกได้
โอ้เรา
ลุกแบบว่าหาเฮ็ดเด้ฮู้จักหาเฮ็ดมากิน
อืม
เมื่อเมื่อนี่สิให้ไผเป็นคนแกงนี่ บ่ละ
เจ้าแกงเองหรืออ้าย
บ่ลั่นบ่คือจะ
บ่ลั่นเนาะ
ปกตินะผู้เฮ็ดกินหั้นนะปกตินี่ไผเป็นคนเฮ็ดเจ้าบ่
อ่า
อ้าย
โอ้
เออปกติบ่ลั่นสิเป็นคนเฮ็ดเรานี่เป็นคนไปหาผู้นั้นเป็นคนช่วยเข้าไปจักผู้น่ะเนาะยันแบ่งเบี้ยกันเฮ็ดได้
ผู้หนึงหาผู้หนึงแกงก็ถูกต้องแล้วเด้บ่าวเวียงไช
อืม
แม่น
แบ่งเบี้ยกันเฮ็ด
แยกกันอืม
อึ้งเลยบ่พ่อน้องแพทย์
อึ้งเลย
เฮ็ดแดงแล้วก็เฮ็ดขาวอยู่ฮะ
คือว่าเฮ็ดรวมเฮ็ดหยังได้นี่แกงคักอยู่เด้แกงแซ่บเด้เฮ็ดรวม
แม่นบ่
แม่น
เฮาน่ะบ่กล้ากินเนาะ
รวมฮิตเด้
รวม
เคยกินเด้
เฮ็ดน้ำหมากเฮ็ดอันนั่นเฮ็ดนี่เด้
อืม
แสดงว่าเฮ็ดอันเจ้ามานี่กินได้เนาะกินได้เราเคยกินอยู่เนาะ
<laughs>
บ่ยังใจบ่เคยกินบ่
เออรวมเฮ็ดรวมนี่ชวนหลายก็บ่อยากกล้า
แม่นมัน
อืม
อยู่บ้านเฮาปีนั้นกันเนาะมีคนเมาเด้
มีคนเมามีคนเบื่อเสียชีวิตนะนะบ้านเฮานี่ทำเฮ็ด
เขาว่าเฮ็ดรวม
บ่ย่านแท้บ่เวียงไช
รวม แม่น
มีแต่ว่ากินได้ว่าซั่นเนาะ
เอ้าบ้านเฮาปีกายนี่บ่พอแหวะ
ปีกายนี่
ปีกายนี่เนาะยามนี่แหละเนาะ
ยามนี่ล่ะเฮ็ดรวมออก
เฮ็ดรวมช่วงเฮ็ดรวมมองนี่แหละ
ได้กินได้วะ
เฮาเลยบ่กล้าบัด
ต่อมาพ่อ
ขยันเนาะ
ขยันอะลีนี่แต่ละมื้อเจ้าก็ไปนั่นนี่บ่หาอยู่หายาก
กำลังไปมื้อนี้แล้วเนาะ
โอ้กำลังไปมื้อนี้แต่เก่าเลยจ้ะหารับจ้างบ่
บ่รับจ้างดอกเนาะบางเทื่อก็พักผ่อนเนาะเพราะว่าเพิ่นยังบ่ได้จ้าง
เอออย่าว่าไปไถหุดไถหุดหน้าเพราะว่าเขาเจ้าจ้างเด้บางเทื่อ
พุ่นแหละบัดบัดยามดำนาพุ่นแหละเราสิไปเจ้าหมู่กว่าเจ้ามาบ่พอแล้วหรอก
อ๋อ
ยามดำนานี่คนจ้าง
คนจ้างหลายเนาะแถวพี่นี่เพิ่นจ้างเท่าไหร่อยู่นี่วันต่อวันนี่
ยัง
จ้างดำนา
จ้างดำนา
อ่า
วันนั้นแหละ <coughs> วันสามสิบ
สามสิบ
วันห้าสิบ
ห้าสิบ
อืม
โอ้
ถือว่าก็พออยู่พอกินนะ
พออยู่พอกินได้
แล้วแต่เฮาไปไปไวไปเช้าบ่เขาเฮาไปแต่เช้าก็เพิ่นก็ให้หลายบ่
บ่ฮู้คือกันนี่ก็ได้
<laughs>
หาซื้อบ่ได้
เออ
ไปหาอยู่หารับจกรับจ้างหาอยู่หายากเนาะปกติแหละเราก็ได้กับอ้ายกับน้องอื ไปหาเห็ดน้ำคูด
มีดนำถุงเรานั่นแหล้ว
เออมีดบาดเอามาจิ้มเห็ดเนาะ
บาดมือเราจิ้มเห็ด แต่ตอนเจ้าถึกช่วงประสบจิ้มเห็ดเพาะบ่จักบ่ไข่เห็ดละโงกบ่คือเห็ดเพาะไข่เห็ดละโงกบ่จัก
เฮ็ดพ่อพายเนาะเฮ็ดพ่อพายเฮ็ดดอกเมื่อเราให้อ้ายเจ้าขูดขูดแล้วเราให้เราแกงสู่กิน
ให้เราแกงสู่กินเนาะ
ผู้สาวเลียวเบิ่งเจ้าน่ะขี่รถผ่าน
ผู้สาวเจ้าไปจังหะแม่นบ่
อือฮึ
บ่มีบ่เจ้ามีผู้สาวแล้วบ่
<laughs>
บ่
บ่มักผู้สาวเนาะบ่อยากมักผู้สาวเนาะอ่าผู้สาวเอามาอีหยังเนาะมาอยู่ที่เฮาก็เป็นโสดนี่ดีแล้วเนาะว้าบ่แม่นแนวใดน่ะ
คนเฮาก็ต่อไปพู้นแหล้วจังสิมี
คนเฮาต้องมีคู่มีครองไดหาเงินหาคำไว้แต่งเมียเด้ <laughs> เว้าง่ายๆน้องเพิ่นก็สู้คือกันเนาะหาอยู่หากินอ่าตะชนพี่น้องเอ้ยบ่าวจะลั่นไปไสซะมื้อนี้
อยู่เรือน
อยู่เรือน
พักผ่อน
เออ แล้วพักผ่อนบ่เจ้าเมื่อนี่เราก็แกงเห็ดได้เนาะเดี๋ยวข้อยสิตามเมื่อเด้อตามเมื่อเบิ่งเราแกงเห็ดเด้อ
ดีใจนำน้องเพิ่นที่น้องเพิ่นคิดคิดได้บ่จ้อยเบาแค่น้อยเอ้ย
แม่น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 
อ๋อดีเด้อนี่เด้
ไอ้ทีม เอฟ ซี บ่ชื่อชื่อชื่อนี่ได้ขอชื่อนี่ได้ชื่อขอเงินซื้อยาสูบ
อืมเอาแม่แพะ
เออ
อืม
บ่เผ็ด
แล้วน้องเพิ่นแหน่จักสิบพันพอแพงแพงแพงกะเนาะ
เออตะ
พอได้ให้น้องเพิ่นซื้อยาสูบ
เราสิได้เงินซื้อยาสูบเรา
จบคลิปก่อนเนาะ
ครับ
เออขอบคุณพี่น้อง
เท่าไรอันยาสูบน่ะ
สิบพันหมดแล้ว
สิบพัน
สิบพันพุ่นแล้วมันจั่งพอ
อืม
เนาะอ่าตะพี่น้องเจ้าสูบยาเนาะโอ้โห
สูบ
บ่จ่อย
อืมสูบเบิดกูคนบ่สามคนไอ้น้องนี่สูบเบิดกูคนบ่
สูบคือกันเขาก็ได้
อืมสูบคือกัน
เออ ยาหยังล่ะสูบ
ยามีก็นั่นจะช่องนั่นแหละ
อืม
อืม
ยาหยังก็สูบเนาะ
สูบเบิด
กาเพชรยาจอนนี่ยาอันนั้นหั้นน่ะเขาเจ้าเอิ้นน่ะ
ประเภทเก่งนะประเภทจักฮอดชื่อยา
แม่นครับ บ่แพทย์จักอยู่ชื่อแต่ว่าบ่ได้สูบดอกบ่แพทย์
บ่ได้จักเด้อข้อยใช้ข้อยไปซื้อยาสูบนี่บ่จัก
อ่า
บัดนี้ตกลงบัดนี้น่ะสิขายให้พ่อแพทย์ได้เจ้าสิบ่แกงบัดสิบ่ได้กินบัดสิเมื่อสิเมื่อกินไข่หั่นบัดนี้เนาะ
แม่นโดย
อืม
เอามื้อแกงดูแล้วพอแพทย์บ่เอาดอกพอแพทย์ยันเมาเห็ดรวม
เอาก็ต้องเอาเงินให้น้องเพิ่นสิบพัน
เออ
เจ้าสิให้อันชื่อยาสูบไปซื้อเนาะ
เออ
เจ้าเราจะเอาเงินให้ชื่อแต่เฮ็ดน่ะเจ้าเอาเมื่อแกงเด้อ
เจ้าเป็นคนใจดีเด้อเปล่า
อืม เฮ็ดน่ะเมื่อแกงคือเก่าเขายาสูบเขาซื้อให้
ทำไป
น้องเอ้ยเนาะคือว่าน้องเพิ่นอยากได้เงินชื่อยาสูบ อ้าวบ่บดเอาให้แสนหนึงบ่วานนี่บ่ดิ
เบิดแล้วบ่บ่บ่เอาให้แสนหนึงนะ
เบิดเลย
เบิดแล้วเนาะสงสัยซื้อแนวจำเป็น เนาะพ่อแพทย์เนาะ
ไปใช่ไหม
ถ่ายไหนคลิปยังไม่ได้อัพเลยมา
นี่แนวจำเป็นนะลี
บ่ได้อัพแล้วไปถ่ายก็มาเอาตาย
ถ่ายละไปยังไง
อัพไปสิได้มาหุงมันสิหนาว
ชื่อมึงหุงไปให้ไผ
ตามหมอ
เออบ่บดอยู่หั่นแหล้ว
หุงไปสิหนาว
อื
เดี๋ยวค่อยตามไปเด้อ
ม อืมอืมอืมพี่น้องเอ้ย เนาะ ประมาณนี้แหละให้พ่อแพทย์ถามน้องเพิ่น
แม่นถาม
ต่อพี่น้อง
เด้อพ่อน้องแพทย์
อ่ะคลิปนี้ก็ประมาณนี้แหละพี่น้องเนาะ เอฟ ซี เบิดสุขุสุคนพี่น้องเอ้ยเนาะ ลำลาไปก่อนอยู่ดีมีแฮงเบิดสุขุสุคนพี่น้องเนาะ เอฟ ซี ทางฝั่งลาวฝั่งไทยผู้ที่ทั้ง บ่าวปอเพิ่นมา อ่าแต่หาเฮ็ด เพิ่นอยากอ่ามาขายเนาะพี่น้อง เอาเงินซื้อยาสูบเพิ่นว่าให้ก็เลยให้ทางพ่อแพทย์เพิ่นซื้อให้เนาะ เพราะว่าเฮาบ่เคยกินเฮ็ดรวมพี่น้องเอ้ยเนาะ คลิปนี้ก็ลาไปก่อนแล้วพี่น้องอยู่ดีมีแฮงเบิดสุขุสุคนพี่น้องเอ้ยขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดีเบิดสุขุสุคนเนาะ